สวัสดีค่ะ เร็ว ได้ค่ะ ใครร้องได้ช่วยกันร้องเลยโอ้โห อยากรู้หัวใจ เธอนั้นทำตัวอย่างไร อยากเห็นหัวใจ ข้างใน นั้น ยิ่งฉันเสียใจ เธอกลับยิ่งทำร้ายกัน ยิ่งแกล้งให้ฉันต้องมี น้ำตา ที่ฉันรู้สึก เธอนั้นคงไม่เข้าใจ เก็บไว้ทุกอย่างในใจ โอ้ปวดท้องพี่ด้วย แต่ว่าฉันเธอ ถ้าหากเธอยังต้องการอยากทำร้ายกันเท่าไร ฉันจะยอมเธออ้าวยิ่ง ก็ยิ่งรักเธอ ไม่รู้ทำไมไม่เคยคิดจะเกลียดเธอสักครั้งส่วนลึกมันเรียกร้องให้เธอรับฟัง แอบหวังคงมีสักวัน เราจะเข้าใจกันสักที ไม่เหลือนาที เธอไม่เห็นใจกันเลย ไม่เหลือสายตา คอยห่วงฉัน ปวดร้าวเท่าไร ฉันก็ยังทนรักมัน ก็ยังเฝ้ารอนาที ที่เธอเข้าใจ ยิ่งรักก็ยิ่งรัก รักเธอไม่รู้ทำไมไม่เคยคิดจะเกลียดเธอสักครั้งส่วนลึกมันเรียกร้องให้เธอรับฟัง แอบหวังคงมีสักวัน เราจะเข้าใจกันสักที ไหนขอดูมือสวยๆน้องๆหน่อยเร็ว เอาใครร้องได้ช่วยกันนะคะแฟนคลับทุกคนเลย one two three ไปยิ่ง รักเธอไม่รู้ทำไมไม่เคยคิดจะเกลียดเธอ สักครั้งส่วนลึกมันเรียกร้องให้เธอรับฟัง แอบหวังคงมีสักวัน เราจะเข้าใจกันสักที นั้นโน ไม่รู้มีทางไหม เราจะรักกันได้ สักที
โอ้
ขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
แหม สวัสดีค่ะ Zani
สวัสดีค่ะ
แหมถึงร้ายกว่านี้ก็รักเนาะเอ้ย
ใครเอาเป้ยสัมภาษณ์นะ เหมือนไหมเหมือนเป้ยไหม
แต่สู้ Zani ไม่ได้หรอก
เราเดี๋ยวทำหน้าเป็นเป้ย
โอ้โดนแซวนะคะโดนแหมเป็นยังไงบ้างคะ Zani วันนี้รู้สึกยังไงบ้าง
สนุกดีค่ะยังไม่เคยมาที่นี่เลยนะคะนี่เป็นครั้งแรกที่ได้มาแล้วก็น้องๆน่ารักดีค่ะเมื่อกี้มีการปลดทองกันด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ บนทองนะจับมือ
จับมือ
จับมือเอาละค่ะเดี๋ยวถาม Zani นิดนึงนะคะสำหรับคอนเสิร์ตที่ผ่านมานะคะ
ค่ะ
ที่มีพี่นัทด้วยเมื่อสักครู่ถามไปแล้วนะคะ Zani รู้สึกยังไงบ้างคะสำหรับบรรยากาศของคอนเสิร์ตประทับใจอะไรบ้าง
ก็ที่จริงคอนเสิร์ตเนี่ยปกติเราจะเล่นที่ใหญ่ที่ใหญ่มากใช่ไหมคะแต่ว่าครั้งนี้เราเล่นที่
ค่ะ
M Theater ซึ่งมันเป็นที่ที่ ไม่ใหญ่แล้วก็ไม่เล็กจนเกินไปแล้วก็เขาเรียกว่าใกล้ชิดนะคะเราก็ต้องบอกว่าเพลงที่เราเลือกขึ้นไปเล่นในคอนเสิร์ตเนี่ยก็เป็นซีนที่หลายๆคนไม่เคยเห็นส่วนใหญ่เราก็จะเลือกเพลงที่แบบ
ค่ะ
ทุกคนอาจจะรู้สึกว่ามันเหมือนมินิคอนเล็กๆแต่มินิคอนมันเป็นโชว์ที่มันแบบเราไม่เคยทำแล้วกันนะ
ค่ะ นะคะเป็นความพิเศษนะคะเอาล่ะนะคะถามนิดนึงแล้วกันว่าสำหรับวันนี้นะคะได้มีโอกาสมาเลี้ยงอาหารกลางวันน้องนะคะแล้วก็เห็นน้องๆมีความสุขแบบนี้ตอนนี้รู้สึกยังไงนะคะ
ใช่ค่ะ ก็ดีใจค่ะที่เป็นส่วนหนึ่งนะที่เหมือนกับว่า มาดูแลน้องๆวันนี้นะคะมาช่วยเหลืออะไรต่างๆไม่ว่าจะเป็นกรุงศรีก็มาทำให้นะคะมีกิจกรรมสนุกๆมากมายแล้วก็มีแฟนคลับที่มาคอยเสิร์ฟอาหารน้องๆนะคะช่วยกันทำเขาเรียกว่าทำบุญร่วมกันก็ถือว่าเป็นเรื่องน่ายินดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วนะคะนี่คือกิจกรรมพิเศษนะคะที่จัดขึ้นเอาล่ะในช่วงนี้เดี๋ยวให้
ค่ะ
Zani มอบของรางวัลให้
โอเค
6 รางวัลเหมือนกันนะคะเดี๋ยวให้ Zani จับแล้วมอบเลยทีละรางวัลนะคะ
นี่ค่ะ
สำหรับประกาศได้เลยค่ะ Zani
คุณพี่เอ๋ค่ะโสรัจจาบุญประสิทธิ์ค่ะ
พี่เอ๋ค่ะขอเสียงปรบมือพี่เอ๋หน่อยพี่เอ๋อยู่ไหนคะ พี่อ้าอยู่ออกเชิญเลยเชิญเลยนะคะเดี๋ยวให้มอบเลยนะคะ Zani เดี๋ยวให้ Zani มอบเลย
โอเค
พี่เอ๋ตัวแทนรับแทนได้เชิญเลยค่ะ
เอาแบบไหนลูกแบบนั้นสวยไหม เด็กเด็กไม่ค่อยโกหกเนาะ
จริงใจนะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
อาจับมือ ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูป จับมือผิดคนหรือเปล่าลูก
พี่ลูกนี่พี่ลูกนี่พี่ลูกเออพี่
โอเคโอเคพอก่อนพอก่อนพอก่อนเดี๋ยวจับใหม่เดี๋ยวจับใหม่โอเคค่ะ
โอเค เดี๋ยวถ่ายรูปก่อนโอเค
โอเค ค่ะเดี๋ยวยืนรอด้านข้างนิดนึงนะคะเดี๋ยวเราถ่ายรูปรวมนะคะ
ขอบคุณค่ะ
รางวัลที่สองค่ะ
พี่ พัดหรือเปล่าคะ อะไร
พี่พัฒนะคะ014
เฉลิมองค์กิจอะไรเนี่ยค่ะเฉลิมวงศ์ใช่ไหมคะใช่ค่ะใช่ค่ะ
014ค่ะ
สัตพรเหรอคะอ๋อค่ะสวัสดีค่ะ
เอาค่ะเชิญเล ย จับมือนะคะ เอาล่ะเอาล่ะก่อน
เป็นดาราไปแล้วเรียบร้อย
โอเคแหมรักเด็กนะ
โอ้ลูกนะ
อะไรถ่ายรูปก่อนนะลูกถ่ายรูปก่อน
ค่ะ
เอาไม่เห็นไม่เห็นกับรูปน้องบอกไม่เห็นค่ะ โอเค ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน มีบอกนี่คือช่วยดูแลพี่ Zani อย่างดีเลยขอบคุณค่ะเดี๋ยวเชิญก่อนนะคะพี่คะ
ต่อไปนะคะ
เดี๋ยวเชิญถ่ายรูปรวมก่อนนะคะ
พี่กุ้งค่ะภาวินีแจ่มใสค่ะ หมาย 83 ค่ะ
พี่กุ้งค่ะพี่กุ้งนะคะอยู่ไหนเอ่ยให้สัญญาณด้วย พี่กุ้งคะเอามาแล้วมาแล้วเชิญเลยนะคะ
ค่ะ
แหมแสดงความยินดีด้วยนะคะได้ของที่ระลึกจาก Zani ค่ะ พี่กุ้งจากนะ
พี่เข้าใจความรู้สึกดารายัง
โอเค โอเคโอเคโอเคถ่ายรูปนะคะแล้วเดี๋ยวรบกวนอยู่ก่อนนะคะ โอเคค่ะเชิญนั่งที่ค่ะ คนที่สี่แล้ว
พี่เจี๊ยบค่ะสิอะไรนะหมายเลข99อะค่ะ
หมายเลขบัตร99พี่เจี๊ยบค่ะ
สวนีเหรอคะสวนีใช่ไหมคะ
นี่เลยนี่เลยนี่เลยแหม่ลายมือนี่
โอ้โห
ต้องยกให้นะลายมือ
สีผมน่าคุยกับหนูมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
จับมือตามคำนี้พอแล้วเอาพักไปด้วย เดี๋ยวคืนเนาะเดี๋ยวคืน
ขอบคุณค่ะ
ล่ะ แหม่ คนที่ห้านะคะรางวัลที่ห้าของเรา
พี่ปุ้มค่ะ พันวิไลค่ะพันวิไล
พี่ปุ้มนะคะพี่ปุ้มพันวิไลหมายเลขอะไรคะอยู่นะคะมาแล้วเชิญเลย
เชิญเลยค่ะ
เชิญเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้โหรูปนี้ Zani หุ่นดีมาก ล่ะและสุดท้ายค่ะ ได้แก่
พี่แพนค่ะปานันลียพงศ์ประสูติเบอร์86ค่ะ
พี่แพนค่ะ เอามาแล้วมาแล้วโอ้โหวิ่งมาอย่างไวเลยใช่เลยค่ะ
รับรูปใหญ่ไปเลย
แสดงความยินดีด้วย
รูปใหญ่เหมาะกับพี่มากเลย
แหมได้รูปใหญ่ด้วยนะคะ ค่ะแล้วเชิญทุกคนเลยค่ะถ่ายรูปรวมด้วยนะคะเชิญเลย แสดงความยินดีกับทุกท่านด้วยนะคะ ชิดๆกันนิดนึงนะคะ โอเคพร้อมแล้วยิ้มเยอะๆเลยค่ะ โอเคขอบคุณนะคะแสดงความยินดีด้วยแล้วก็ขอเสียงปรบมือให้กับ Zani ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ สุดยอดสุดยอดมากๆแหมวันนี้นะคะ